อืม
ไม่น่าใช้วายเลย เก็บได้ไหม
เขาถ่ายวิดีโออ่ะ
ไม่สวยเลยว่ะ
สัญลักษณ์ สวนั้นคือดวงตา เราเทิดทูนบูชาพระนามาสิริมงคล สีแดง
สำนักวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ
สำนักวิชาแรกของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เอ้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
พร้อม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เพลงประจำสำนักวิชา
เพลงประจำสำนักวิชา
แดนนี้สีน้ำเงินครับ
แดนนี้สีน้ำเงินครับ
ดิน
แดนนี้
ไอทีร่วมมือ ร่วมมือนะ หนึ่งสอง
ไอทีร่วมมือ ร่วมมือ นับหนึ่งสองสาม ไอทีร่วมมือ ร่วมมือนับหนึ่งสองสาม